ข่าวลือ iPhone มาอีกแล้วครับ โดยปกติแล้ว Apple iPhone เนี่ยจะไม่ค่อยแข่งขันกันกับคนอื่นอย่างทางฝั่ง Android นะ อย่างเช่นเรื่องของเมกะพิกเซลความละเอียดของกล้อง หรือแม้กระทั่งเซ็นเซอร์กล้องนะครับ ขนาดของเซ็นเซอร์ยังไม่แข่งด้วยเลย แต่มีข่าวลือใหม่ล่าสุดว่า iPhone 15 ตัวท็อปสุดที่เป็น 15 Pro Max ตัวนี้นะครับ ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้อาจจะได้ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX903 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่เกือบ 1 นิ้ว หูย iPhone เซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ คือปกติ iPhone เนี่ยเป็นเจ้าที่ไม่แข่งเรื่องเมกะพิกเซล 10 ล้านอยู่ตั้งนาน 12 ล้านอยู่ตั้งหลายปีแหละแต่ละรุ่น แล้วก็ไม่เคยคุยเลยนะว่าเซ็นเซอร์กล้องของตัวเองเนี่ยใหญ่ขนาดไหน บอกแค่ว่าเทคโนโลยีในการถ่ายแบบ stack ทำเฟรมหลาย ๆ เฟรมเอามารวมกัน แล้วทำให้มันคุณภาพภาพดีขึ้นนะฮะก็ เป็นอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็ทางฝั่ง Android ก็นำริ้วเลยไปจนทุกวันนี้ 200 ล้านพิกเซลแล้ว iPhone เนี่ย iPhone 14 รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยยังเพิ่ง 48 ล้านเองนะครับ เห็นได้ชัดเลยอะว่า iPhone เขาไม่แข่งกับเรื่องพวกนี้ แต่มันมีข่าวลือครับของ iPhone 15 Pro Max นะว่าอาจจะมีการใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เกือบ 1 นิ้ว ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony นะครับ มีระบุรุ่นมาด้วย Sony IMX 903 ซึ่งถ้าเราไปดูขนาดของเจ้าเซ็นเซอร์ Sony IMX 903 ตัวนี้นะครับ มีขนาด 1 ส่วน 1.14 นะฮะพอเวลาพูดเป็น 1 ส่วนจุดเท่าไหร่เนี่ย มันจะดูงงนิดนึง ง่ายๆ มันก็คือเล็กกว่า 1 นิ้วแค่ 0.14 แค่นั้นเอง นะฮะมันแทบจะ 1 ต่อ 1 อยู่แล้วอะถ้า 1 ส่วน 1 ก็คือ 1 นิ้วไง อันนี้ 1 ส่วน 1.14 ก็คือ มันเล็กลงไปนิดหนึ่ง มันเกือบ 1 นิ้วแล้ว โอ้โห Sony IMX 903 ตัวนี้นะครับ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่าเดิม แต่มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เก็บแสงและเก็บรายละเอียดภาพมากขึ้น แสดงว่างานเปิดตัวปลายปีนี้เนี่ยฮะ ฝ่ายเทคนิคของ Apple ก็อาจจะต้องมาบอกว่า กล้องของเรานะครับ 48 ล้านพิกเซล เราจะต้องเก็บรายละเอียดของภาพได้ดีกว่าเดิม เพราะว่าเซ็นเซอร์ของเราขนาดใหญ่จะไม่ต้องมีการทำกราฟิกที่แบบว่าดูดแสงลงมาจุ่มจำจุ่มจำแล้วก็ออกมาเป็นภาพคนแบบสีสันสวยสดๆอะไรเงี้ยนะเขาก็ต้องเชิดชูเรื่องนี้ แล้วก็บอกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา <laughs> ใช่สิ ถ้ามันแย่กว่าครั้งที่แล้ว แกคงขายไม่ได้ <laughs> ถูกไหมนะฮะ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะฮะ จริงๆมันเป็นเรื่องดี ถ้าคนที่ใช้ iPhone อย่าง iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ แต่มันจะมีปัญหานิดนึงอะว่ามันเป็น iPhone 15 Pro Max เท่านั้น แสดงว่านี่คือเข้าข่าวลือก่อนหน้านี้ ที่เคยมีบอกว่า Apple พยายามจะทำให้ iPhone รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max มันมีความแตกต่างกันมากกว่าขนาดหน้าจอ เพราะไม่งั้นคนก็จะ ซื้อรุ่น Pro Max ไปหมดเลยกระโดดข้ามไปเลย มันเป็นในๆบอกว่าถ้ารุ่น Pro Max ได้กล้องขนาดเซ็นเซอร์เกือบ 1 นิ้ว รุ่นเดียว แสดงว่าถ้า iPhone 15 Pro Max เป็นรุ่นเดียวที่ได้ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่เกือบ 1 นิ้ว แล้ว iPhone 15 Pro ที่จะออกไปปีนี้ยังคงเป็น 48 ล้านแล้วขนาดเซ็นเซอร์เท่าเดิม แสดงว่าราคาของ 15 Pro Max มันอาจจะโดดออกไปไกลพอสมควร โอ้ อันนี้ก็ทำให้หลายๆคนหนักใจได้นะครับว่า เอ๊ะ อย่างนี้ราคามันก็จะ diff กันออกไปไกลมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยมันราคาต่างกันประมาณ 2-3 พันบาท ตอนนี้มันอาจจะถ่างออกไปถึง 4-5 พันบาท ทำให้ราคาปลายสุดของ 15 Pro Max ตัวท็อป มันก็จะดีดออกไปอีก มันก็จะทำให้เราเอื้อมถึงยากขึ้นไปอีก ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆ มันคือเป็นความตั้งใจของ Apple เลย เพราะว่า Apple อยากจะให้ยอดขายของรุ่น Pro Max ซึ่งมันดีอยู่แล้วนะครับ ให้มันแตกต่างกัน แล้วก็ให้คนตัดสินใจยากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะพยุงยอดของรุ่น 14 Pro ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นล่างๆ ก็อาจจะมีแกลบห่างออกไปอีก จริงๆ ดึงห่างแบบถูกลงได้ไหม <laughs> อย่าไปดึงห่างแบบสูงขึ้นดิ คนเขาจะเดือดร้อนนะฮะ ยังไม่จบแค่นี้ นอกจากเซ็นเซอร์กล้องตัวหลักที่ใหญ่ขึ้นเกือบ 1 นิ้วแล้ว ยังมีการคาดว่าจะใส่เลนส์ซูมแบบ periscope เข้าไปด้วย โอ้ งานนี้ต้องไปสืบสาวราวเรื่องกันเลยแหละว่าใคร ยอมขายสิทธิบัตรนะเพราะทุกวันนี้นะครับผมพูดเลยที่ Apple เนี่ยยังไม่ได้เลนส์ซูมแบบ periscope เนี่ยเพราะว่ายังหาสิทธิบัตรไม่ได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ย ยี่ห้อไหนก็ช่างนะฮะมีทั้ง Oppo มีทั้ง Samsung มีทั้ง Huawei ส่วนใหญ่นะครับคือต้องได้สิทธิบัตรหรือว่าได้ลิขสิทธิ์ ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มา ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้เนี่ยผมอ่านข่าวเนี่ย Samsung เนี่ยซื้อบริษัทกล้องที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Periscope เลย ซื้อเลย แล้วสังเกตไหมครับ ยี่ห้ออื่นเลิกทำเลนส์ซูม Periscope เลย เพราะว่าไม่ได้สิทธิ์แล้วไง แสดงว่างานเนี้ยอาจจะเป็นว่าซัมซุงใช้ซูมมาจนเยอะแล้วซัมซุงเริ่มอยากจะให้บริษัทที่ซื้อมาเนี่ยเริ่มทำกำไรด้วยตัวเองแล้ว ก็อ่ะยอมขายคนอื่นก็ได้ งั้นขายลูกค้ารายแรกเลยแล้วกัน Apple แสดงว่า Apple ได้สิทธิบัตรของเลนส์ Periscope มาแล้วทำให้สามารถใส่เลนส์ซูมได้ คราวนี้เขาก็จะพูดในงานเปิดตัวอีกว่า นี่คือครั้งแรกของ iPhone เลยที่เราสามารถซูมได้ไกล ไกลอย่างที่ไม่เคยไกลขนาดนี้มาก่อน <laughs> พูดแล้วเหนื่อย <laughs> มันต้องใส่อารมณ์ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ <sighs> อ่ะลองดูครับ ถ้ามาขนาดนี้จริงเนี่ยโอ้โหผมว่านะ นับรวมข่าวลือที่อ่านมาในระยะเดือน 2 เดือนนี้รู้สึกว่า iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max เนี่ยมันมีอะไรใหม่เยอะมากเลยนะโอ้โหน่าดูจริงๆ น่ากลัวอย่างเดียวคือราคา ราคาจะแพงแค่ไหนแค่นั้นเองเนอะมาลุ้นกัน
ล้ำหน้าโชว์